ความเป็นเอกภาพจากหนังสือ Devotions of One Emergent Occasions สมาธิ สิบเจ็ด ไม่มีใครคือเกาะที่โดดเดี่ยวเดียวดายตามลำพัง ทุกคนคือส่วนหนึ่งในทวีป เป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดิน ถ้าแผ่นดินถูกทะเลเซาะ ยุโรปคงเล็กลง แหลมก็เช่นกัน เช่นเดียวกับดินแดนของเพื่อนหรือของตน ไม่ว่าใครจะตาย ล้วนทำให้ข้าเล็กลง เพราะข้าเชื่อมโยงกับมนุษยชาติ ดังนั้นไม่มีทางรู้หรอกว่าระฆังดังเพื่อใคร มันดังเพื่อเธอ จอห์น ดัน หนึ่งห้าเจ็ดสอง ถึง หนึ่งหกสามหนึ่ง จอห์น ดัน นักกวีชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงในฐานะนักกวีคนแรกแนวอภิปรัชญา ปรัชญาว่าด้วยความจริงแท้หรือสารัตถะ และเป็นหนึ่งในสุดยอดกวีแนวนี้ เอกภาพของมนุษย์ระหว่างจิตกับสสารที่ดูเหมือนขัดแย้งแต่ไม่ขัดแย้งมักเป็นหัวข้อที่นำมาพูดถึงอยู่เสมอ บางทีคุณสมบัติข้อเดียวที่บ่งบอกถึงความลี้ลับก็คือแนวคิดเรื่องเอกภาพที่จอห์นดันแสดงออกอย่างชัดเจนในข้อความข้างต้นที่เขียนขึ้นในราวต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด แนวคิดของสำนึกร่วมและความเป็นเอกภาพของมวลมนุษย์สามารถพบได้ทุกที่ในวรรณกรรมที่เกี่ยวกับพระเจ้าย้อนกลับไปในสมัยอุปนิษัท ภูมิปัญญาลี้ลับในอดีตกาลนี้บอกเราว่าในส่วนลับ ความแตกต่างอย่างฉัน คุณ เขา เธอ และพวกเขาทั้งหลายล้วนไม่มีจริง จอห์น ดัน กำลังแสดงให้เห็นแนวความคิดแบบเดียวกันในบรรทัดแรกของกวีนิพนธ์ที่โด่งดังของเขาที่ขึ้นต้นว่าไม่มีใครคือเกาะที่โดดเดี่ยว การจะเข้าถึงสติรู้ตัวขั้นสูงส่งและเป็นพรแห่งชีวิตได้ เราต้องเข้าใจสัจธรรมในบรรทัดแรกนี้ให้ได้เสียก่อน นั่นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อจิตที่เป็นอัตตาของเราเข้าใจข้อความนี้เสียก่อน จิตที่เป็นอัตตาของเราย้ำว่าเราแปลกแยกจากผู้อื่นและถูกกำหนดโดยเส้นแบ่งเขต ที่สุดเขตเราเข้าสู่เขตคนอื่น เช่นเดียวกัน จิตที่เป็นอัตตานี้บอกเราว่าเราแปลกแยกจากสิ่งแวดล้อม เราอยู่ที่นี่เพื่อผลักดันให้มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่ทว่าบรมครูและกวีนี้มักเตือนให้เรานึกถึงความเชื่อมโยงและความเป็นเอกภาพของทุกสิ่งและทุกคนเสมอ พวกเราต้องมองลึกกว่าพื้นผิวและมองเหนือกว่า ที่ปรากฏเพื่อจับสำนึกร่วมที่บรมครูหลายท่านพูดถึงให้ได้ เวลาที่เรามองร่างกายมันดูเหมือนเป็นอวัยวะที่แยกขาดออกจากกัน แต่ถ้าเรามองใกล้ๆ เราจะเห็นอวัยวะจำนวนมากมายมหาศาล เห็นเส้นทางลำเลียงของเหลวที่ประกอบไปด้วยรูปแบบชีวิตนับแสนล้านตัว ไหนจะแบคทีเรียที่มองไม่เห็นอีกนับไม่ถ้วน พวกมันกำลังทำงานร่วมกันเพื่อก่อให้เกิดร่างกายนี้ หากจะนำผลงานอันยืนยงของจอห์นดันมาเรียบเรียงเป็นประโยคใหม่เป็น ไม่มีเซลล์ใดอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายตามลำพัง ทุกเซลล์เป็นส่วนหนึ่งในร่างกาย เป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด ถ้ารูปชีวิต แปดเปื้อน ร่างทั้งหมดก็จะเล็กลง เซลล์ป่วยหรือความตายทำลายฉัน เพราะฉันเชื่อมโยงกับร่างทั้งร่าง แม้ว่าเซลล์ในตับของคุณไม่เคยติดต่อกับเซลล์อื่นในปาก แต่พวกมันก็เชื่อมโยงกัน และจำเป็นต่อร่างกายทั้งหมด ฉะนั้นเมื่อเซลล์ใดเซลล์หนึ่งถูกทำลาย มันทำลายทั้งร่าง เช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคน เราทุกคนเป็นเซลล์ในสิ่งที่เรียกว่ามนุษยชาติ และเรามักคิดว่าเราแปลกแยก ดังนั้นในการแข่งขันชิงดีกับผู้อื่น เราจึงทำลายมนุษยชาติทั้งมวล ชาวอเมริกันพื้นเมืองแสดงแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นเอกภาพกับทุกสิ่งด้วยการกล่าวว่าไม่มีต้นไม้ไหนที่กิ่งก้านของมันจะสู้กันเอง เห็นได้ชัดเลยว่าเซลล์ใดก็ตามที่ออกไปรบกับเซลล์ข้างเคียงในร่างเดียวกัน มักลงเอยด้วยการทำลายร่างนั้นและทำลายตัวเองไปด้วย นี่คือสิ่งที่เซลล์มะเร็งทำ การที่มันร่วมมือกับเซลล์ข้างเคียงไม่ได้ มันทำลายเซลล์ข้างเคียง และในที่สุดเว้นแต่จะตรวจพบมันจะทำลายร่างนั้น รวมถึงตัวมันเองด้วย ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่โง่เง่าจริงๆ ในหนังสือ Devotions Upon Emergent Occasions จอห์นดันพูดกับเราแต่ละคนและแนะนำเราว่าเราทุกคนคือสมาชิกในร่างเดียว ไม่มีใครอยู่รอดได้ตามลำพัง ทุกสิ่งที่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราขึ้นอยู่กับเซลล์อื่นที่อยู่ในร่างที่ใหญ่กว่าที่ทำงานร่วมกับเราและเพื่อเราการอยู่อย่างโดดเดี่ยวย่อมเหมือนหัวใจที่เต้นอยู่นอกร่างกาย มันขึ้นอยู่กับเส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำที่ปูดนูนทุกเส้นและอวัยวะต่างๆที่ต้องสามัคคีทำงานร่วมกับหัวใจเพื่อทำให้คุณมีชีวิตอยู่ ลองนึกภาพคลื่นหรือหยดน้ำที่คิดว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของมหาสมุทรดูสิ มันอ่อนแอเวลาแยกออกจากมหาสมุทร แต่เมื่อกลับคืนสู่ต้นกำเนิดของมัน มันกลับมีกำลังพอๆกับมหาสมุทร บทกวีของจอห์นดันเตือนให้เรานึกถึงสัจธรรมข้อนี้ เมื่อเราเป็นเกาะที่โดดเดี่ยวอยู่ตามลำพังคนเดียว เราขาดพลังจากต้นกำเนิดและทำลายมนุษยชาติ แต่ในส่วนลับที่เราผู้กระทำและเราผู้ถูกกระทำเข้ามาแทนที่ฉันกับคุณสงครามย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะบนโลกกลมๆนี้การเลือกข้างไม่มีทางเป็นไปได้ในชีวิตของเราแต่ละคน การมองว่าตัวเองคือเกาะที่โดดเดี่ยวไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด คือสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถค้นหาประสบการณ์ชีวิตที่ดีที่สุด เติมเต็มที่สุด และสมบูรณ์ที่สุดได้ เมื่อคุณมองว่าคุณเชื่อมโยงกับทุกคน คุณจะเลิกตัดสินคนอื่นทันที และมองคนอื่นว่าเชื่อมโยงกันและกันผ่านเส้นด้ายที่มองไม่เห็นเหมือนที่ตาตุ่มกับข้อศอกของคุณใช้พลังชีวิตที่มองไม่เห็นร่วมกัน ดังนั้นความเมตตาจะกลายเป็นสิ่งที่กระทำต่อทุกคนอัตโนมัติ คุณมองว่ามนุษยชาติเป็นครอบครัวที่แยกกันไม่ขาด และไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เมื่อคุณเห็นคนอื่นเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน แทนที่จะเห็นพวกเขาเป็นคู่แข่งหรือคนทรยศ คุณจะยื่นมือออกไปด้วยความรักมากกว่ายื่นอาวุธป้องกันตัวเองหรือทำร้ายกัน แนวคิดเรื่องเอกภาพถือว่าเป็นการเปลี่ยนสุดขั้วจากสิ่งที่เราเรียนในเผ่าพันธุ์ของเราว่าเราไม่เหมือนใคร เราแปลกแยกที่เราเรียนในครอบครัวของเราและในประเทศที่เราอาศัยอยู่ สิ่งที่บ่งบอกตัวตนของเราไม่ใช่สิ่งที่ เราต่างกัน แต่เป็นสิ่งที่เรามีร่วมกัน ความสนใจของเราไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่ความสำคัญที่เรามีต่ออีกฝ่ายมากแค่ไหน ฉะนั้นความเกลียดจึงถูกแทนที่ด้วยความปรารถนาที่จะแก้ไขทุกสิ่งที่แบ่งแยกเรา เช่นเดียวกับนายแพทย์ที่รักษาเนื้องอกหาทางที่จะให้สิ่งมีชีวิตทั้งระบบกำจัดเซลล์มะเร็งที่เป็นตัวปัญหาเพื่อมันจะได้ไม่เป็นกองทัพที่ไม่สมานสามัคคีในร่างกาย ผมมีปัญหาและความกดดันน้อยลงไปมากทีเดียวเมื่อนึกถึงคำห้าคำที่อยู่ในประโยคแรกของข้อความนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมมองดูขอทานที่ถือป้ายขอเงินด้วยความดูถูก และบ่อยครั้งผมพูดกับตัวเองหรือกระซิบกับผู้อื่นว่าทำไมพวกเขาไม่ออกไปทำงานหาเงินเองเหมือนผมนะ ตอนนี้ผมเตือนตัวเองว่าผม เชื่อมโยงกับคนเหล่านั้นในวิธีใดวิธีหนึ่งที่ไม่อาจบอกได้ ความจนของเขา ความสกปรก และสุขอนามัยที่ย่ำแย่ของพวกเขาทำร้ายเราทุกคน รวมทั้งผมด้วย ผมอวยพรให้พวกเขาในใจ และสาบานว่าจะทำอย่างนี้มากขึ้น เพื่อให้โลกไม่มีขอทานที่สำคัญที่สุด ผมรู้สึกมีเมตตาขึ้น และมีความรักในหัวใจมากขึ้น มันทำให้ผมนึกถึงว่าพวกเราทุกคนต้องการกันและกันแค่ไหน และความเชื่อมโยงของเรายิ่งใหญ่กว่าความเชื่อมโยงของชาติพันธุ์ของครอบครัวที่มีพันธุกรรมเดียวกับเรา เมื่อคุณได้ยินเสียงเคาะระฆังท่ามกลางความเศร้าที่แสดงให้เห็นว่ามีใครบางคนเป็นเหยื่อความรุนแรง จงฟังเสียงนั้นให้ดีและเตือนตัวเองในสิ่งที่จอห์น ดันเขียนไว้เมื่อสี่ศตวรรษก่อน เสียงระฆังลั่นเพื่อเราทุกคนรวมทั้งคุณด้วย การนำแนวคิดเกี่ยวกับจิตสำนึกร่วมมาใช้ในชีวิตของคุณ เริ่มได้ด้วย เลิกมองว่าตัวเองอยู่ห่างจากคนอื่นเพราะลักษณะทางภูมิศาสตร์หรือโดดเดี่ยวจากคนที่กำลังดิ้นรนอยู่อีกที่หนึ่ง เมื่อคุณตระหนักว่ามีบางคนเป็นทุกข์อยู่อีกฟากหนึ่งของโลก จะสวดมนต์ให้เขาและดูว่าในหัวใจของคุณ คุณสัมผัสความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับคนคนนั้นได้หรือเปล่า มองเห็นพระเจ้าในทุกสรรพชีวิตและดำเนินแต่ละวันราวกับว่าพระเจ้าในทุกสิ่งล้วนสำคัญอย่างแท้จริง ลองระงับการตัดสินคนที่กระตือรือร้นน้อยกว่า สงบสุขน้อยกว่า และน่ารักน้อยกว่า และเปลี่ยนเป็นรับรู้ว่าความเกลียดชังและการตัดสินเป็นปัญหาตั้งแต่แรก เมื่อคุณตัดสินความเกลียดและเกลียดคนที่ตัดสิน คุณเป็นส่วนหนึ่งของมะเร็งร้ายมากกว่าการรักษา ใช้ป้ายที่ชี้ให้เห็นว่าคุณแตกต่างจากพวกเขาให้น้อยลง คุณไม่ใช่อเมริกันชน คนแคลิฟอร์เนีย คนอิตาลี คนยิว คนยุคกลาง คนอ้วนเตี้ย ผู้หญิงนักกีฬา หรืออะไรก็ตามแต่ คุณคือประชาชนคนหนึ่งบนโลกใบนี้ และเมื่อคุณเลิกติดป้าย คุณจะเริ่มเห็นพระเจ้าในทุกสวนทุกป่าทุกบ้านทุกสิ่งและทุกคน และจะได้รับความสันติสุขภายในเป็นของขวัญค่ะ